เอ่อสุขสำบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชวนชัย รถไถซิ่ง ชาแนล ครับ เอาอีกแล้วพี่น้อง วันนี้อีกเส้นหนึ่งแล้ว <laughs> อ่ะนายสั่งมาร้องวิชาเนี่ยพะนะ งัดแบบบ่ถอดครับ อ่า เดินเต็มเต็ม หัวอีกแล้วครับ พิกัดเดิมครับอำเภอภูเขียวครับ บ้านเกลือนะพี่น้อง นายสั่งไปว่าขอร้องวิชาเนี่ยงัดแบบบ่ถอดพะนะ อ่ะจัดไปครับเดี๋ยวรอชมพี่น้อง อ่ะ นายสร้างไปว่าเจิมวิชาร้องวิชาพี่น้อง มันมีเพจคนไทยเจ้าหนึ่งเขาเจ้าเฮ็ดอยู่เด้ เราซื้อยังวะจำซื้อเราบ่ได้เมืองเราดูอยู่ เรางัดแบบขาลองสิล่ะ ยังว่าลงไข่ยังคนทำยางคนทำยางนี่ล่ะ ซื้อยังกูนี่ เป็นไดพี่น้อง ฮะ สิกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญเด้อ <laughs> ว่ามันต่ำหมดบ่ ฮะ ออกแท้พี่น้องเมืองสงล่ะ <laughs> งัดปัญญางรถมอไซค์รถเนาะ เอ๊ะบ้า นั่นดี เออว่ะ ไปลูกพี่สิบ่ประหยัดค่าไฟบักหลายสิบัดนี้ เฮ้ <laughs> ไอ้ยะ เออ
เนี่ย
ของแท้แล้วดิแม่ <laughs> เกียร์ของแท้ละเฮา ไอ้ยะเรียบร้อยครับพี่น้อง เออ ขอท่าขอท่า
ว่าเส้นไหนใส่เลย
เส้นได้ก็ได้สองเส้นดีๆ
หัวบ่เนี่ย
บ่
ต้องขัดมาหล่นวะ
เออบ่หัวจักเส้นแล้วแต่ไอ้เก็บมาใส่นี่บ่หัวจักเส้นมีแต่หอยแผลนี่ล่ะเส้นเดียวที่หนักๆกว่าหมู่ ก็บ่ขี้ดินออกแน่ลูกพี่ ว่ากันเลย ออกเลย ผมจะไปกัดกระทะ มาพี่น้องเป็นได แบบนี้ก็มีข้อดีนะครับ ข้อดีก็คือ น็อตเฮา สิบ่ค่อยขยับ มันเรียกว่าขาดดู เออ เอาจัดไปเชิบเชิบ
ที่ไหนดีนี่ เอาแบบแตกก็หลุดมาเลยเนี่ยโอ้แก้วอะไรอีก
เฮงตาสำบายเด้อ
เอองานออกเลยเหรอ
แม่นบ่มันก็เหลียขอบคือเก่าหั่นล่ะ
บัวบัว คือก็จะแตกก็บดมาไกลนี่มันออกมาเลยดิ
ไอ้เคยบดอยู่เด้บ่ออกว่ะ ยังขอบคือเก่า
มันไปเป็นน้ำยี่ห้อยาง เป็นที่จ้างบินตัวนั้นมันหลุดออกมาเลยหลุดออกมาถึงสองฝั่งเลย
เออ
เอางานออกเนี่ย
บดคูไปเนาะ เหลือแต่ขอบ <laughs> วิธีใส่ครับพี่น้อง สิ ใส่ยากก็ ลายนอนกับลายนอนเขาได้นอนลงครับ รถจากเยี่ยวดีกว่าพี่น้อง คือคือ นี่ ทุกอย่างอยู่ที่การเรียนรู้ครับ นี่ เป็นได นี่ มืออาชีพครับ <laughs> ใส่ตัวล็อก เชือบ สบายแล้วพี่น้องเอ้ย เออ ทำการงัด งัดงัดทางงัดพี่น้อง มันสิ มันสิบ่ถนัดคือยังเขานอนลงเนาะแม่นบ่ เออ แน่นอนแน่นอน
คือสมัครเขาเป็นงั้นหรอกคือเสีย
อืม
อ๋อบ่คือคนละคนจริงๆหมด
ถอดมันถอดยาก เพราะงั้น ปั๊มลม ขี้คร้านถ่าลม <laughs> เราจากรอดไรซะแท้ ถึงซุมือนี่มันเป็นสิบน็อตหลาย สิบน็อตนี่มันต้องได้ มันต้องได้ขึ้นไปแรงมันว่ากัน <laughs> มันบ่ได้ขึ้นขวาน อืม ก็สิยากแน่ครับ ประเดิมวิชาเรียนรู้ความเรียนรู้ครับ เอาวิชาไปเรื่อยๆครับ อืม งัดกับถอดให้ใช้เวลาโดนมาไหนครับพี่น้อง ถอดแล้วใส่คืนครับ เออ เรียบร้อยตัวบาทนี่พี่น้องเอ๋ย เริ่มหนีบแล้ว เจอ ค้อนท้อเข้าไป <laughs> นั่นดีครับ เรียบร้อยครับโอ้ใช้เวลาเจ็ดนาทีกว่าครับ ตั้งแต่ถอด จนมาประกอบแล้วครับ แต่ทามาพี่น้อง จวดเลย อ่ะ นี่ครับเติมลมครับ เติมลมแล้วเอายางอะไรใส่ ก็ เช็คประมาณนี้ครับ เดี๋ยวปิดฝากอ่างก่อนก็เริ่มพี่น้อง นั่นแหละแล้วเขามาใส่ยางอะไรไปครับ เอามาถอดทิ้งไว้เมื่อวานนี่เส้นหนึ่ง มาเบิ่งความแตกต่างระหว่างใส่อยู่ล้อกับใส่นี่มันสิใส่ง่ายกว่ากันครับ ใส่อยู่นี่เขาก็กดลงเนาะครับอ่านี่ นี่เขาได้งัดใส่เนาะได้โจมใส่เนาะ อันนี้ได้ตีลงก็ซื้อเนาะไม่ได้โจมไว้ไหม
อันว่าดูเย็นกับว่าเขาอีกแล้ว
เออ เนี่ยถ้าขนาด อยู่พื้นแท้ๆจังซี่ยังเข้ายากครับ นั่นเอาพี่น้อง แต่บ่เก่งอีหลีไปบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เลย
ตัวแกสอนมาดีเลย
<laughs> เฒ่าแก่สอนมาดี
แกสอนมาดี
<laughs> เฒ่าแก่บังคับ <laughs> นี่ละ อยู่กับแนวใดก็ต้องเป็นซุแนวครับ ขึ้นอยู่กับการเรียนรู้ นะนี่อยู่นี่มันสิใส่ง่ายครับนะพอเขาบ่ได้โจมบ่ได้งัดบ่ได้ นั่นเนาะ อันนี้มันลายนอนเนาะคันใส่ขาล้อนี่ต่างกัน นั่นครับโอซีครับ กะเฮ็ดแบบนั้นก็ดีอีกแบบครับอืมประหยัดลมประหยัดไฟประหยัด กะ save น็อตเฮานำยิงออกยิงเข้าดูต่อดูมันก็ ขาดง่ายครับอืม อ่ะ โอเคครับคลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล ในเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆครับ หมดสองมือหมดสองเส้นสามเส้นแล้วครับ <laughs> ค่าเที่ยวสิยังวะพี่น้อง <laughs> ใส่ยาง หมดล็อตนี้มิได้ได้ซื้อเด้บาดนี้หมดแล้วได้เกลี้ยงห้องแล้ว แปดเก้าเส้น เออ หาเงินได้หลายเติบอยู่ดอก โอเคครับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ